แล้วก็กลับมางัดครับ สามหมื่น สามหมื่นสอง ดาบระเบิด สามหมื่นสอง ติดน้ำแข็งครับนำไฟฟ้าครับ งัดฮะ หมื่นสามกับหมื่นห้าครับ งัดครับ หมื่นห้าครับ แรงมาก เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร เคอชิงสายกายภาพ จริงๆแล้วอ่ะ เคอชิงอ่ะผมเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ แต่คลิปนั้นอ่ะเป็นเคอชิงสายไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูนะครับ กรุณาย้อนกลับไปดูกันสักนิดนึงนะครับ จะได้เอามาเปรียบเทียบกันได้ว่าสายไฟฟ้ากับสายกายภาพอ่ะ อันไหนมันเหมาะกว่ากัน เพื่อนๆมีของแบบไหนที่มันเหมาะสมกว่ากัน แล้วเล่นแบบไหนเป็นสไตล์ที่เพื่อนๆชอบมากกว่ากัน เออ เพราะว่ามันเล่นไม่เหมือนกัน มันใส่ของไม่เหมือนกันนะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เออ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสมีอยู่ สาม อย่างนะครับผม สิ่งที่อยากจะให้โฟกัสสำหรับเคอชิงสายกายภาพมีอยู่ สาม อย่างนะครับ อย่างแรกนั่นก็คืออาวุธครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอาวุธ ห้า ดาวตัวนี้นะครับ อาคุล่าฟาโวเนียตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเพื่อนๆจะเล่นสายกายภาพได้แรงแบบแรงมากๆครับ มีดาบ ห้า ดาวอันนี้เล่นสายกายภาพแรงมากครับ อันต่อมานั่นก็คือตัวถ้วยครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีถ้วยโบนัสความเสียหายกายภาพนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆจะทำความเสียหายกายภาพนะ เพื่อนๆจะตีกายภาพได้แรงขึ้นไปอีกครับ ถ้วยความเสียหายกายภาพครับ สิ่งสุดท้ายนั่นก็คือการ combo ครับ การ combo กับ เคอชิงนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นสายกายภาพนะ เพื่อนๆจะต้อง combo กับธาตุน้ำแข็งเท่านั้น เท่านั้นเลยครับ ไม่สามารถกับธาตุอื่นได้นะครับ ไฟไม่เกี่ยว ลมไม่เกี่ยว น้ำไม่เกี่ยว เกี่ยวแค่น้ำแข็งอย่างเดียวนะครับผม เออ ซึ่งตัวละครน้ำแข็งนะครับ จะมีอยู่ที่เคยะครับ ดีโอนาครับ ชงยุนนี่ผมไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่าชงยุนมันจะเปลี่ยนดาบเราเป็นดาบน้ำแข็งนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นชงยุนนะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นชีชีครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมใช้ชีชีอยู่นะครับ ชีชีของผมเนี่ย ใส่เป็นอาวุธรี skill ด้วยนะครับผม ชีชีผมใส่เป็นอาวุธรี skill ทำให้ชีชีผมวางน้ำแข็งได้แทบตลอดเวลา แทบตลอดเวลาเลยนะครับผม ซึ่งเป็นเรื่องราวอันดีมากๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ มี สาม อย่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆจะสามารถเล่นได้อย่างสบายมาก น้ำแข็งคู่กับไฟฟ้า มันจะลดก่อกายภาพศัตรูลงไป มันจะโดนเราตีแรงขึ้นเยอะมากๆครับ อ่ะ มาดูใน part ของ status ครับ เคอชิงของผมนะจะมี Attack อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ จะมีอัตรา crit อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ความแรง crit อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และมีความเสียหายกายภาพข้างล่างนี้เห็นไหมโบนัสความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเยอะมากๆครับ อาวุธที่ผมใส่ครับ เป็น Aquila f o v a n i a ครับ เป็นดาบ ห้า ดาวที่เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ แล้วก็มีการฟื้นพลังชีวิตนะครับ เออ แล้วก็จะมีการสร้างความเสียหายรอบตัวด้วยในขณะที่เราโดนตีเกิดขึ้นทุกๆ สิบห้า วินะครับเออ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีดาบนี้สามารถใช้ดาบไหนได้บ้างนะครับ ดาบที่สามารถใช้ได้นะครับ ทดแทนได้ผมว่า ดีสุดเผลอๆอาจจะเป็น Prototype Land Coin นะครับผมมีความเสียหายกายภาพตรงนี้นะครับผมแล้วก็เมื่อตีไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มพลังโจมตีของเราขึ้นด้วยนะครับเอออันนี้สามารถ craft ได้นะครับ craft ได้วิธีการ craft ก็เพื่อนๆสามารถไป drop item craft ได้มาจากบอสหมาป่านะครับผมลงได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับแล้วก็จะมีบอสมังกรครับลงได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเหมือนกันครับจะ drop drop อันนี้มาแล้วก็เอาไป craft ที่เมืองได้เลยนะครับผม แต่ผมไม่เคยใช้นะ แต่ผมมองว่ามันน่าจะใช้ได้นะครับผมอ่ะ Prototype Land Coin ครับ The Fruit ครับสามารถใช้ได้ครับ แล้วก็ Black Sword ครับ The Black Sword นี่ได้จาก Battle Pass นะครับ ได้จาก Battle Pass ก็สามารถใช้ได้ครับ ผมมีอัตรา crit ติดมาให้ด้วย เป็นเรื่องราวอันดีมากๆเลยนะครับผมมาดูใน part ของ Artifact กันนะครับ Artifact ชิ้นแรกนะครับผมผมเป็น Blood อ่าเซตของ Artifact นะครับ ใส่เป็น Blood Stain กับ Gladiator นะครับ เออ Blood Stain หาจากไหนนะครับ Blood Stain หาจากดันตรงนี้นะครับผม หาจากดันตรงนี้ลงได้ตั้งแต่เลเวล สามสิบห้า เป็นต้นไป เลเวล สี่สิบ จะ drop สีทองมานะครับผม สี่สิบ จะ drop สีทอง แล้วก็ สี่สิบห้า เนี่ยจะการันตีสีทอง หนึ่ง อันนะครับผม ดีมากๆนะครับผม มา drop จากดันนี้นะครับผม แล้วก็ผมใส่อีกเซตหนึ่งเป็น Gladiator Gladiator drop จากนี่ครับบอสทั่วไปเลยนะครับผม บอสทั่วไปเลยนะครับ บอสหมาป่าก็ drop บอสน้ำก็ drop บอสมังกรก็ drop บอสน้ำแข็งก็ drop เหมือนกันนะครับผม drop มาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะครับ สามารถมาฟาร์มได้เลยนะครับผมมาเจาะลึกใน part ของ artifact ของผมกันนะครับผมชิ้นแรกผมเป็นออฟหลักเนี่ยชิ้นแรกเนี่ยมันจะต้องเป็นพลังชีวิตอยู่แล้วนะครับผมผมมีออฟพลังโจมตีติดมาแล้วก็ความแรง crit ติดมาด้วยนะครับผมชิ้นต่อมานะครับผมใส่เป็น Gladiator นะครับผมมีออฟหลักเป็นพลังโจมตีครับออฟรองมีอัตรา crit กับพลังโจมตีติดมาด้วยนะครับชิ้นต่อมาเป็น Blood Stain ครับชิ้นนี้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ครับเออแล้วก็มีความแรง crit ติดมาครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งเยอะมากๆเลยครับ ชิ้นนี้อย่างที่บอกไปนะครับ ต้องเป็นความเสียหายกายภาพเท่านั้นครับ ชิ้นถ้วยเนี่ยต้องเป็นความเสียหายกายภาพเท่านั้นครับ มีพลังโจมตีติดมาด้วยนะครับผม เออ ชิ้นสุดท้ายของผมเป็นอัตรา crit เนื่องด้วยอัตรา crit ของผมค่อนข้างน้อยนะครับ อัตรา crit ของผมค่อนข้างน้อย ผมก็เลยต้องมา boost อัตรา crit ใน part ของหมวกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอัตรา crit ของผมผมได้จากออฟรองเยอะๆเนี่ย ผมอาจจะเปลี่ยนชิ้นนี้เป็นความแรง crit นะครับผม อาจจะเปลี่ยนชิ้นนี้เป็นความแรง crit เนี่ยเปลี่ยนเป็นความแรง crit แบบนี้มันจะมันจะแรงขึ้นไปอีกนะครับ แรงขึ้นไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเยอะมากๆนะครับ อ่ะ ใน part ของกลุ่มดาวครับ ตัวผมเนี่ยไม่ได้ปลดกลุ่มดาวเลยนะครับ ใน part ของพรสวรรค์นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีของอัพ skill อย่างจำกัดผมแนะนำว่าอัพ skill แรกครับ เล่นสายกายภาพอัพ skill แรกให้ได้เยอะที่สุดครับ skill อื่นก็อัพบ้างประปรายนะครับ เพื่อเพิ่ม damage นิดๆหน่อยๆได้ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ ulti นะ เราจะเพิ่มอ่า crit rate ขึ้นไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากที่เราใช้ ulti นะครับผมอืม ประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันว่าผมเล่นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู damage พื้นฐานกันก่อนนะอ่ะไปมอนกลุ่มใกล้ๆตรงนี้นะครับผม ไกลอ่ะไม่ไปดีกว่า เอาตรงนี้แล้วกันครับ ผมจะตีธรรมดาให้ดูก่อนนะครับว่ามันแรงขนาดไหน ค่อยๆวิ่งไปครับเก็บเก็บ stamina ไว้หน่อย วิธีการเล่นนะครับผมเราวางน้ำแข็งลงไปครับมันจะมีน้ำแข็งติดหัวมอนครับแล้วเราวางไฟฟ้าลงไปครับมันจะเกิดสถานะนำไฟฟ้านะครับแล้วมันจะมีลูกศรชี้ลงตรงมอนเห็นไหมลูกศรชี้ลงเหลืองๆนะครับรอบตัวมอนนะครับผมตีธรรมดา เนี่ยผมตีธรรมดา ห้าพัน นะเว้ย ตีธรรมดาฮิตละ ห้าพัน นะครับแรงมากๆแรงมากๆครับวางไฟฟ้าครับ วางน้ำแข็งไม่โดนครับวิ่งเข้ามาอ่ะติดนำไฟฟ้าครับผมตีไป งัดไปทีเดียวแตกเลย สี่ห้าพัน ตลอดนะครับผมเออเดี๋ยวเราไปตีฟาทุยให้ดูนะครับผมว่าผมจะตีฟาทุยได้เร็วขนาดไหนมา มาลองดูกันครับ สองตัว ผมจะเข้าไปวางน้ำแข็งก่อนนะครับแล้วก็ไฟฟ้าตาม น้ำแข็งครับแล้วก็ไฟฟ้าครับเกิดนำไฟฟ้าผมงัดไปครับหมื่นหมื่นงัดไปครับหมื่น ตีสามทีแตกอ่ะตีสามทีแตกอ่ะ ติดน้ำแข็งครับ นำไฟฟ้าครับงัดหมื่นหมื่นหมื่นห้าพันห้าพันห้าพันตีสองทีอ่ะ มันแรงแบบมันแรงมากๆมันแรงมากๆครับ damage ผมประมาณนี้ตลอดเลยหมื่นเอ็ดหมื่นเอ็ดหมื่นคือฮิตหนึ่งอ่ะมันได้ damage สองหมื่นอ่ะจากการตีธรรมดานะเว้ย คือคือมันมันแรงแบบแรงมากๆอ่ะเดี๋ยวผมไปลองลง Abyss ให้ดูนะครับผม Abyss ที่เป็นฟาทุยนะครับผมนั่นก็คือชั้นเจ็ดนะครับ ตีธรรมดาก็ก็แรงนะครับตีตีชาร์จตีก็แรงมากๆมันแรงแบบชอบอ่ะผมชอบสำหรับผมนะนี่คือนี่คือตัวละครที่เก่งที่สุดใน ไอ ดี ผมเลยนะเว้ยผมมีตัวละครหลายตัวละครนะครับแต่ผมมองว่าเคอชิงเนี่ยคือตัวละครที่เก่งที่สุดใน ไอ ดี ผมแล้วนะครับผมจะเอาสองไฟไปเพื่อเพิ่ม buff attack นะแล้วก็จะเอาฉีฉีไปด้วยนะครับตัวหนึ่งนะครับทีมสองนี้ผมกดมั่วๆไป ดีลูกผมก็ทำสุดตัวอื่นผมก็ทำสุดนะแต่ผมชอบเคอชิงที่สุดละผมรู้สึกว่าโอ้โหมันแรงแบบมันแรงขี้โกงเกินไปอ่ะตีครั้งละ สองหมื่น อ่ะอ่ะผมเอา buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ตีครั้งละ สองหมื่น อ่ะ เดี๋ยวผมรีบรีบทำเวลาเลยนะรีบตีให้ดูเลยนะ วางน้ำแข็งแล้วก็ไฟฟ้าแค่นั้นเลยฮะมาครับเริ่มมาปุ๊บน้ำแข็งครับเปลี่ยนกลับมาครับไฟฟ้าครับงัดไปครับสองหมื่นตีทีเดียวอ่ะตีทีเดียวตายแล้วอ่ะโอ้โหโดนโดนระเบิดไปสองหมื่นหกอ่ะมันโดนระเบิดจากดาบไปสองหมื่นหกอ่ะนำไฟฟ้าครับงัดไปครับสองหมื่นอ่ะแรงไป แรงเกินผมขอเพิ่มอัตราคริครับ จะได้วางไฟฟ้าใส่ตัวมอนด้วยโอเคครับแล้วก็วางน้ำแข็งครับ จะทำให้ลดเกาะครับแล้วก็กลับมางัดครับ สามหมื่นสามหมื่นสองดาบระเบิดสามหมื่นสอง โหแรงมาก อ่ะแล้วก็ งัดครับมันมีโล่อยู่นะตอนนี้มันมีโล่โล่ธาตุน้ำอยู่นะครับผมผมก็เลยตีไม่ค่อยเข้านะแต่ก็เข้าอยู่แหละ ถึงจะไม่ค่อยเข้าแต่ก็เข้าอยู่นะ อืมแรงมากแรงมากๆจริงๆ อ่ะประมาณนี้สำหรับ Abyss ชั้นเจ็ดที่หลายๆคนมองว่ามันยากนะครับผมผมลงแบบ easy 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 bro นะเดี๋ยวเราไปลงดันกายภาพกันอีกสักดันหนึ่งนะครับ อ่าครับผมดันต่อมาที่เราจะลงนะครับนั่นก็คือดันกายภาพนะครับผมจะเป็นดันลมนะครับดันลมตรงนี้นะครับมันจะเพิ่มความเสียหายกายภาพขึ้นไปด้วยนะครับอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมจะใช้ทีมเดิมเลยนะครับผมจะมีสองไฟนะเพิ่มเพิ่ม attack ให้เราไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมีตัวชีชีเป็นตัว combo กับเรานะครับมาเดี๋ยวมาลองลงกันดูนะครับ ว่าจะเร็วขนาดไหนจะแรงขนาดไหนเห็นไหมเมื่อกี้มันจะมี buff ความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ combo ที่จะทำก็เหมือนเดิมครับจะใช้ไฟฟ้ากับน้ำแข็งนะฮะ ป่ะกดครับวางน้ำแข็งครับ วางไฟฟ้าครับงัดครับ หมื่นสามพัน ครับ งัดครับ ตี สองหมื่น กว่าฮะดอกเมื่อกี้ stamina หมด stamina หมดเราก็ตีธรรมดาไปนะ stamina หมดเราก็ตีธรรมดาไปโอ้โอ้โอ้เจ็บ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  เกือบแตก โอ้โหทำไมมันแรงขนาดนี้ ทำไมมันแรงกับเราขนาดนี้เคยฉีฉีเราแตกเลยนะครับผมผมขอชุบฉีฉีก่อนอ๋อชุบไม่ได้ นะครับรอรอรอ อ่ะโอเคนะครับ ขอฮิวฉีฉีขึ้นมาครับ ตีดูดเลือดไป ติดน้ำแข็งบนหัวครับวางน้ำวางไฟฟ้าเข้าไปงัดไปดอกนี้เท่าไหร่ ตีไป งัดไปงัดไปเท่าไหร่ไม่ติดคริ ตีไป
頭よ。
ตีไป อย่าทำผมเสียจังหวะได้ไหมตัวกี้กี้ โอ้โหอยากทำ damage ให้เพื่อนๆดู โอ้ย stamina ไม่พอมอนตายก่อนอ่ะเดี๋ยวทำกับตัวกีกี้ก็ได้เดี๋ยวทำกับตัวกีกี้ได้หลายก็ได้ครับ รอ cooldown ครับ แหมปาน้ำแข็งเก่ง วางน้ำแข็งครับ วางไฟฟ้าฮะแล้วก็กดงัดครับ หมื่นสามพัน ครับ กดงัดครับแทงธรรมดา เจ็ดพัน ติดน้ำแข็งครับนำไฟฟ้าครับงัดฮะ หมื่นสามพัน กับ หมื่นห้าพัน ครับ งัดครับ หมื่นห้าพัน ครับแรงมาก วางไฟฟ้าครับกดน้ำแข็งใส่ครับ งัดเข้าไปดอกนี้ไม่ติดคลี หกพัน กว่าโอเค หมื่นสามพัน ครับ แรงแบบแรงมากๆแรงมากๆจริงๆคือตีฮิตหนึ่งแบบ หมื่นห้าพัน ตีฮิตหนึ่ง หมื่นสามพัน ถ้าไม่ได้อยู่ในดันนี้ก็ตีประมาณ หมื่นเอ็ด หมื่นสอง นะเว้ย แค่นั้นก็แรงแล้วนะสองฮิตนี่ก็รวมกันประมาณ สองหมื่น แล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับเครื่องฉิงสายกายภาพของผมน่าจะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะว่าสายไฟฟ้ากับสายกายภาพมันเป็นสไตล์ไหนที่เพื่อนๆชอบเล่นมากกว่ากันนะครับผมอ่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Majestic Shop นะเป็นสปอนเซอร์ของช่องผมเองถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเพจเติมเกมมือถืออยู่นะครับผม Majestic รับเติมเกมมือถือเป็นพิมพ์เป็นภาษาไทยในช่องทางของ Facebook ได้เลยนะครับผมเป็นสปอนเซอร์ของช่องผมมายาวนานแล้วนะครับซึ่งซึ่งถูกสะดวกรวดเร็วแล้วก็เชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับผมแพ็คใหญ่สุดนี้เขาลดไปเลยสี่ร้อยบาทนะลดเยอะมากๆนะครับผมเติม สามสี่ แพ็คนี่คือโอ้โหเราเหลือเงินเป็นพันนะครับฝากไว้หน่อยนะครับ Majestic Shop บอกว่ามากับมาจากช่อง AikQ Channel ก็ได้ครับผมแล้วก็ ฝากไว้ด้วยกับช่องทางของผมเองนะผม live stream ทุกวันนะครับเวลา สองทุ่ม สามทุ่มเป็นต้นไปนะครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ AikQ Channel พิมพ์ AikQ Channel ในทาง YouTube แล้วก็ Facebook ได้เลยนะครับไลฟ์แทบทุกวันถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสผมก็จะมาไลฟ์ตลอดเพื่อนๆอยากจะเข้ามาสอบถามอะไรอยากจะมา ดูตัวละครตัวไหนของผมนะครับสามารถมาสอบถามได้ในไลฟ์ของผมเลยนะเออแล้วถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมไลค์แชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาตัวอะไรมารีวิวเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสามารถมาเม้นบอกไว้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้นะครับเคอชิงสายกายภาพผมไม่ได้บอกมันเป็นตัวละครที่เออผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นสายที่เก่งที่ที่ที่ดีที่สุดในโลกผมไม่ได้บอกงั้นครับผมบอกว่าผมชอบเคอชิงสายกายภาพนี้ที่สุดแล้วมันคือตัวละครที่เก่งที่สุดใน ไอ ดี ของผมมันคือมันคือสายที่เก่งที่สุดที่ผมเล่นมานี่คือผมบอกว่ามันเก่งที่สุดในในที่ผมเคยเจอมาไม่ได้บอกว่ามันเก่งกว่าคนอื่นอย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีสายอื่นมีบิวอื่นที่มันเก่งกว่านี้สามารถพิมพ์คอมเมนต์แนะนำไว้ได้เลยนะครับผมผมเปิดรับทุกคอมเมนต์อยู่แล้วโอเควันนี้น่าจะเท่านี้แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับ